สวัสดีค่ะแอดมินแก้วนะคะ แล้วก็คุณซามูเอลนะคะ ชาวฝรั่งเศสเนาะ วันนี้แอดมินแก้วมาเปิดเพจใหม่นะคะ เพจนี้เป็นเพจที่ เนื่องจากทุกคนถามว่าแอดมินแก้วทำอะไรสวยขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยมาแชร์มาบอกต่อสาวๆสายฝอของเรานะคะ ที่กำลังหาแฟนต่างชาติ หรือว่ากำลังจะแบบอยากให้ตัวเองดูดีเนาะเราต้องดูดีไว้ก่อนใช่ไหมคะทำไมแอดมินแก้วสวยขึ้นใช่ไหมคะอันนี้น้อมรับนะคะเนาะแอดมินแก้วไปเจอตัวนี้ค่ะเซรั่มนะคะณัชชา White Serum นะคะเนาะตั้งแต่ย้ายมาจากฝรั่งเศสเนี่ยปกติเราก็ใช้ของแบรนด์ของฝรั่งเศสอะไรเงี้ยนะคะพอมาที่นี่เราคือครีมหมดไงอะไรเงี้ยก็เลยมาเจอตัวนี้นะคะ ซึ่งคุณซามูเอลเนี่ยเขาเป็นคนฝรั่งเศสใช่ไหมคะเนาะแล้วเขาเป็นคนแบบใช้ครีมยากแบบว่าคือเจ้าสำอางแล้วก็เลือกเยอะอะไรเงี้ยค่ะพอมาใช้ตัวนี้คือมันดีจริงนะคะ แล้วมันมีสารสกัดจากธรรมชาติที่นำเข้าจากฝรั่งเศสอีกด้วยนะคะนะ เขาช่วยในเรื่องสลายฝ้านะคะ เรื่องกระเรื่องริ้วรอยจุดด่างดำนะคะนะอย่างตัวเขาเองเขากล้าใช้ขนาดเนี้ยนะคะเนาะแล้วเนี่ยหน้าใสมากนะคะนะแล้วก็อายุเกือบ60 แล้วนะคะเนาะยังใช้กันอยู่นะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ใช้จริงนะคะเนาะคุณใช้ยังไงคะแต่ละวันแย่งดิฉันใช้เนี่ย
Every morning.
<laughs> every morning นะคะทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะนะอ่ะทาให้ดูเลยนะคะ
Hein?
คือใช้จริงรีวิวจริงนะคะแอดมินแก้วก็หน้าดีขึ้นมากจากแบบว่า หน้าพัง
Comme ça,
กลายเป็นหน้าปังนะคะ
super easy. Hein?
เนี่ยอย่างนี้ เลยนะคะนะ
Super easy. Ah, ouais.
<laughs> นะคะเนียนนุ่มนะคะ แล้วก็คือซึมซับเร็วมากเลยนะคะ อันเนี้ยเนาะเป็นไงบ้างคะใช้ดีไหม
ใช้ดีมากๆค่ะ
<laughs> เก่งมากนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้นะคะ แค่ขวดละ 290 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะเนาะเนาะคะก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะจาก เพจของเรานะคะสายฝอทุกคนแอดมินแก้วมีอะไรดีๆ ก็มาแนะนำเสมอนะคะ เราโอเคนะคะ ถ้าใครสนใจก็ inbox มาสั่งซื้อได้เลยนะคะอันนี้คุณซามูเอล confirm เลยนะคะนะสาวๆสายฝอห้ามพลาดนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย